สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับธาตุลมวันนี้ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมดวงความรักของคุณเดือนสิงหาคม เรามาฟังคำนายความรักแบบแรนดอมของชาวธาตุลมกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไง เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงความรักของคุณนะครับแบบแรนดอมของชาวธาตุลมนะครับในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดมาดูเซตนี้นะครับต้องบอกเลยว่าในเรื่องของชาวธาตุลมแล้วนะครับในเดือนนี้เองนะครับแอบจะเหนื่อยเนาะนะครับนิดนึงนะครับเพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันวนลูปเดิมๆใครที่มีแฟนมีความรักมีคู่ครองนะครับในเดือนนี้เองคุณจะเห็นข้อเสียของคู่รักนะครับค่อนข้างเยอะเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักครับไม่พัฒนาต่อครับรวมถึงเรามองว่าเขาแย่สำหรับเรานะครับและเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในเชิงบวกเลยนะครับรวมถึงคนที่กำลังจะพัฒนาต่อความสัมพันธ์ต่อนะครับหรือกำลังดูใจกันอยู่นะครับคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันหยุดนิ่งไม่ไปต่อมีความเงียบเกิดขึ้นกับเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยครุ่นคิดกับเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมนะครับใครที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่แย่และเป็นเดือนที่เหนื่อยครับเพราะว่าความสัมพันธ์จะถูกหยุดชะงักและนิ่งขึ้นครับผมนะใครที่มีแฟนแล้วนะครับผมบอกเลยว่าในเดือนนี้เองเนี่ยครับมีโอกาสที่จะมีปัญหากันสูงมากๆครับเปิดมาดูเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วมีแต่เรื่องของความหนักใจครับในเรื่องของภาวะปัญหากับเรื่องงานด้วยก็ดีนะครับในเรื่องของความรักก็ดีเนี่ยตีคู่กันมาเลยนะครับผมบอกเลยว่าแอบจะมีปัญหาในหลายๆเรื่องนะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยจัดการกับความรู้สึกนะครับจัดการกับปัญหาในเรื่องของเดือนนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยได้ไม่ดีเลยนะครับสำหรับคนโสดนะครับก็มีคนเข้ามาก็จริงครับแต่ในช่วงนี้เป็นไปได้ยากนะครับที่จะสานสัมพันธ์ต่อรวมถึงเรามองว่าเขาคนนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความแปลกๆอยู่เยอะเช่นคุยเยอะหรือว่ามีคนเข้ามาเยอะครับคนที่มีแฟนแล้วนะครับบอกเลยว่าเหนื่อยครับในเดือนนี้เองนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องกับแฟนเลยครับมีแต่ความหนักใจนะครับเอาแต่เรื่องของปัญหามาทิ้งให้แก่กันนะครับอันนี้เหนื่อยครับนะเซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างครับดวงความรักเดือนสิงหาคมนะครับของชาวธาตุลมนะครับเหนื่อยใจนะครับผมบอกเลยว่าในเดือนนี้เองนะครับเหมาะกับการอยู่คนเดียวนะครับใครที่โสดอยู่นะครับในเดือนนี้อยู่คนเดียวไปก่อนนะครับอยู่กับตัวเองไปก่อนใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับหรือว่าอยากทำอะไรในสิ่งที่ชอบนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับไปเที่ยวท่องเที่ยวคนเดียวนะครับอะไรแบบนี้นะครับดีสำหรับตัวคุณเองมากๆในเดือนสิงหาคมนะครับแต่ผมบอกเลยว่าในเดือนนี้เองเนี่ยไม่เหมาะที่จะเปิดรับให้ใครใหม่ๆนะครับและยังไม่ควรที่จะคบกับใครในเดือนนี้ครับเพราะจะนำปัญหามาให้คุณทั้งนั้นเลยคนที่มีแฟนแล้วนะครับบอกเลยว่าจะเป็นทุกข์ใจกับเรื่องของความรักนะครับเพราะทั้งคู่เข้ากันไม่ได้เลยในเดือนนี้ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นในมุมของตัวเองนะครับและไม่รับฟังปัญหา ของใครทั้งนั้นในเดือนนี้โดยเฉพาะคนในความรักครับผม